อ่ะสวัสดีพี่น้อง ครั้งที่แล้วใช่ไหมครั้งที่แล้วบ่ถือเด้ เพราะว่า มันเป็นออกเลขเก่าที่แม่หมอฝันวันจันทร์มันบ่ มันออกไล่กันมาเหลือตัวหนึ่งบ่คันออก เหลือตัวหนึ่งบ่ทันออกว่าที่นี่ตัวที่แม่ในใจติดตามสองเก้าเก้า เพราะว่าสามวันจันทร์มันบ่มันออกไปตัวตัวหนึ่งไอ้แปดสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ออกแล้วเนาะออกมาวันพุธมันบ่ เพราะแม่หมอเคยบอกว่าคันฝันจังซี่มันคือออกไล่กันไป เมื่อคืนนี่บ่ฝันหยังเลยพี่น้องเสี่ยงเลขสองเก้าเก้าไว้บ่ฝันหยังเลย อ่ะนอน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 ครับนอนครับ นอนครับ สี่เก้าหัวใจตัวไหนล่ะครับสี่เก้าหัวใจอีกแล้ว หลานก่อนสี่เก้าหัวใจเลขอะไร เลขอะไร รู้ว่าอะไรทำสี่เก้าหัวใจสี่เก้าหัวใจอะไรหยิบให้ยาย เลขเลขอะไร เลขอะไรพอแล้วไม่ต้องกระโดด โอ้ยมันสี่เก้าหัวใจอีกแล้วจะเฮ็ดไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่เก้าหัวใจเลขอะไร พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แปดหก แปดหก สิบห้าเลขสิบห้าเลขย้ายเลขสิบห้าเลขสิบห้าจับมาอย่างเนี่ย เลขแปดหกกับเลขสิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยว เลขแปดหกกับเลขสิบห้าเนี่ยตอมจับมานี่เลขยายนั่นเลขเลขยายเสียงไว้นั่นสองเก้าเก้า ตอมตอมนอนนอนกินนมเลยอะเดี๋ยวยายจะนี่ยายไม่มีสมาธิจับให้ไม่ได้นะยายอยากถูกวันนี้ยายอยากถูก
ยายถูก
ยายถูกไหม ยายถูกหรือยัง
บน
เพราะว่าเลขในใจมีอยู่สองตัวคือสองเก้าเก้ากับเลข
บน
เลขสองเก้าเก้ากับเลขสิบห้า
เอฟซีค่ะ
ถูกออกว่าสิบห้า เอาตอนมาจับหกแปด
เจ้าของแปด
หนึ่งห้า อ่ะ เออสองเก้าเก้ากันหนึ่งห้าสองเก้าเก้ากันสองเก้าเก้าที่เสียงไว้แม่นบ่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้นี่นี่เขียนเลยเขียนเลยนี่อ่ะเขียนเลยอ่ะ อ่ะเขียนให้เลย สองเก้าเก้าสองเก้าเก้า ใช่ไหมคะถ้าใช่ก็ขอให้ไพ่ขึ้นนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เลขหก เลขหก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  เลขหก เลขหก
เลขหกก็เลขอะไร
เลขหกเลขอีกแล้ว
เลขอีกแล้วเลขอะไรอีกเนาะ
เลขหกอีกแล้วเลขหก
สวัสดีด้วยเธอ ยายจะตามเลขเก่าเพราะฝันวันจันทร์มันมาออกวันวันพุธแล้วใช่ไหม
เลขหกเลขแล้วเลขหกอีกแล้ว เลขหกอีกแล้ว
ออกอะไรเลข
เล ขหกอีกแล้ว
ออกเลขอะไรครับ ออกเลข
เลขหก
เลขหกกับเลขอะไร
เลขหก
เลขหกกับเลขอะไร
เลขสอง
ถ้าเลขหกกับเลขสองเป็นที่ออกไทยดิ
เลขสอง
บอกถึงงวดที่แล้วคุณ
เลขสอง
เลขหกกับเลขสอง
เออ
หรือยายต้องกลับหัวเลข
เลขสามเลขสามเลขสาม
เลขใช่ ว่ามันที่เราออกรัฐบาลไทยว่ะพี่น้องหกสามสองนี่โอ้ตัวเก่าคนนะ
เลขสาม
ไม่คือว่าตัวเก่าตัวเกี่ยวกับพ่อว่ามันตัวนี้ติสองเก้าเก้าไม่ใช่เหรอ
อืม
สองเก้าเก้าว่าแมนวะ สับไพ่ว่าตัวเก่าเกี่ยวกับพ่อแปดห้าเก้าเจ็ดเตี่ย หืม
เลขหก
เลขหก
เลขสาม
แต่ว่าเลขที่เสียงไว้ว่าแมนตัวนี้
เลขห้า
ถ้าว่าเลขที่เสียงไว้ใช่ไหมบอกว่าเป็นเลขตัวเก่า
เลข หก เลข
เลขตัวเก่าอีหยังเนาะเลขตัวเก่าตัวไหนเดี๋ยวตัวเก่าตัวไหน
สาม
เลขตัวเก่าตัวไหนเนาะเกี่ยวกับพ่อนี่เอาแปดหกหกแปดของตัวมาเนี่ย เอ๊ะคือว่าบ่แม่นเนาะเสียงเลขไว้สองสองเก้าเก้าบ่ว่าบ่แม่น อะตอม สองเก้าเก้าไว้หมอติดตามเลขที่ฝันแต่วันจันทร์ไง ที่ฝันแต่วันจันทร์ที่เป็นสองแปดห้าติเอาสองแปดห้าติคือว่าเลขตัวเก่าเกี่ยวกับพ่อ สองแปดห้าเฮ้ยตามสองแปดห้า สองแปดห้าใช่ไหมเอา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 อีกเอาอีกแปดไปอีกแปดไป มาให้นำเลขตัวเก่าเกี่ยว ตัวเก่าตัวที่ซื้อรัฐบาลไทย <coughs> สองแปดห้า สองแปดห้าบ่ ตัวที่ซื้อรัฐบาลไทยพะนะ ให้ตามเลขตัวที่ซื้อรัฐบาลไทยเกี่ยวกับพ่อ ซื้อรัฐบาลไทยเกี่ยวกับพ่อกับสองแปดห้าแล้วก็ตามเลขตัวเก่าด้วยว่าสองเก้าเก้าเสียงว่าแมนนะ นี่เอา สองแปดห้าตัวที่แล้ว สองแปดห้าเหรอเอาสองแปดห้า ถึงว่าตัวซื้อไปบ่แมน
อืม
ตัวซื้อไปบ่แมนเด้อพี่น้องว่าสองแปดห้าถ้านักค่ะครับขอบคุณครับ เอ้าเพราะว่าไทยบอกให้ตามเลขตัวเก่าเกี่ยวกับพ่อที่ซื้อรัฐบาลเขาซื้อรัฐบาลไทยไปตัวเดียวคือสองแปดห้า อืมแต่ได้เงินแสดงว่าไอ้สองแปดห้าสิออกรัฐบาลไทยออกแล้วน้ำบ่ตอม
เห็นมุดทำไม
แล้วมูทำไมเออแต่ว่าข่อยเสี่ยงเลขไว้ข่อยตามเลขสองเก้าเก้าไว้ กับเลขสิบห้าเลขหมู่บ้านนี่ฟันเลขสิบห้า
เห็นมุดทำไม
ว่าเลขหนึ่งอยู่ในจอคอมพิวเตอร์ฟันแต่เลขหนึ่ง เอาเลขหนึ่งห้าจะมาไม่เอาได้ สองแปดห้าตัวหนึ่งนั่นนี่เพราะว่าไพ่บอกว่ามันอยู่ในที่ซื้อรัฐบาลไทยไป
เห็นมุดทำไมเห็นมุดทำไม
ตามสองแปดห้าเลขตัวเก่า ตัวเก่าเกี่ยวกับพ่อก็สองแปดห้า ต้องเอาหลายตัวถูกเนาะพี่น้องเนาะเสี่ยงดวงบัดรวงบัดโลดเสี่ยงเลขเก้าสองเก้าเก้าไปแต่เมื่อคืนบ่ฝันแหม เมื่อคืนนี่บ่ฝันแต่ว่าซื้อสองเก้าเก้าไว้ตัวเดียวล่ะ แล้วเล่าน่ะบอกว่ามาซับไพ่ว่าสองแปดห้าเป็นสองแปดห้าที่ตัวที่ซื้อรัฐบาลไทยไว้พะนะ ข่อยซื้อรัฐบาลไทยไว้สองแปดห้าดิ สองแปดห้ากับสองเก้าห้าสองตัว เพราะว่าคันคันซื้อไปแล้วมันสิบ่ฝันเป็นตัวเลขแหมบ่ฝันตัวเลขอะหนึ่งห้าห้าหนึ่งใช่ไหมตัวในใจนี่ใช่ไหมแต่ว่าสองแปดห้าซับขึ้นอยู่เด้อซับขึ้นได้สองแปดห้าสองเก้าเก้าว่าซับขึ้นว่าบ่แม่นก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งว่าสองเก้าเก้ามันติพักพลิกกลับหัวบ่เด้ออันนี้เอาหนึ่งห้าห้าหนึ่งใช่ไหมคันดีอ่ะมักมักสองแปดห้าตัวเดียวล่ะเอ้าผู้ใดมักน้ำก็เอาผู้ใดมักน้ำก็ต้องเอาอ๋อมันเกินมันเกินมันเกินเอาใหม่เอาใหม่เอาลงเกินลงเกินเอาใหม่อ่ะตามเดี๋ยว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 
เอ๊ะ
สงสัยอีกตัวหนึ่งคือสองแปดหกมีเลขในใจอยู่แค่นี้อ่ะเดี๋ยวเลขในใจอยู่แค่นี้แปดหก
เอ้ย
ของข่อยใส่ใส่เส้นเนาะพี่น้องเนาะข่อยบ่ได้ใส่สูตร
ของเลขของ
<laughs> อะตอมบอกว่าหกสองอะไรอีก
เขาเขียนอะไรอีก
มัน โอ้ยเลขกี่ละหัวใจสิก็หัวใจอยู่นี่เลยเดี๋ยวเลขในใจก็มีแต่ตามเลขตัวเก่าคือสองเก้าเก้าที่ฝันวันจันทร์มันยังไม่ออกมันมาออกแต่มันออกแปดเก้าแปดแปดเก้าเจ็ดใช่ไหมแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดงวดที่บางหันนี่มันวอเหลืออยู่สองเก้าเก้าบ่คันออกที่ฝันเพราะว่าเคยฝันกลับไปบ้านฝันเพิ่นที่ฝันให้ยาวไล่ออกเลยตามเลขเก่าข่อยฝันตามเลขเก่าคือว่าตามเลขสองเก้าเก้าก็สองแปดห้าเตี้ยสองแต่สองเก้าเก้าซับบ่ขึ้นพี่น้องแต่ว่าซับขึ้นได้สองแปดห้าว่ะเอาผู้ใดลองจับคู่สองแปดห้าเบิ่งก็เป็นแปดห้าสองแปดแปดห้าแปดห้าสองแปดแล้วก็สองห้าสามคู่ตัวอื่นซับบ่ขึ้นเอาสองแปดหนึ่งห้าเนื้อหนึ่งห้าซับหนึ่งห้ามึงเอาขึ้นบ่หนึ่งห้าซับขึ้นไหมคันมากก็มักสองแปดห้าตัวเดียวเนี่ยเด้อหนึ่งห้าซับขึ้นไหมหนึ่งห้าบ่บ่แม่นติบ่แม่นหนึ่งห้าบ่แม่นหนึ่งห้าติบ่แม่นหนึ่งห้าว่ะ
อือฮึ
หนึ่งห้าบ่มาคู่กันติตอมเอาแปดหกมาคู่กันไหมอ่ะเออถึงนั้นสิเทวาทั้งหลายกระบอกกระบอกโลดคนที่เขาคนที่เขาบ่มีดวงจังไดเขาก็บ่เอานำดอกคันคนเขามีดวงเขาเขาก็เอาคือเก่า <laughs> บอกก็บอกมาโลด
ชื่อ
ครูบาอาจารย์ก็ได้เบิ่งเอ้ยหลานก็พ่อหลานเด้บัดนี้คันได้กวนแล้วเด้บัดนี้ไอ้นั่นยายถูกยายถูกหรือยังบอกยายถูกหรือยังเออยายถูกทุกทีแล้วเวลาบอกยายถูกถูกยังงวดว่าหันพี่น้องพ่อแต่ข่อยบอกเลขไปแล้วแม่นบ่อยู่ดีคันคิดเลขข่อยมันเด้งขึ้นมาเก้าสามศูนย์ข่อยไปซื้อแต่เก้าสามศูนย์ตอนประมาณจักโมงตอนห้าโมงติ
เออ
ไปซื้อเก้าสามศูนย์กับเก้าสามศูนย์เก้าบ่เอาบัดออกศูนย์เก้าโอ้โอ้ยเอาอันนี้คนติดตามเลขเก้าสองเก้าเก้าแต่ว่าภาษาไทยว่ามันบ่แม่นพุ่นนะเอาคันคันบ่ตามก็บ่เป็นหยังได้เลขสองเก้าเก้าข่อยแต่ว่าข่อยตามคือสองแปดห้า <coughs> เลขในใจก็มีสองเลขในใจก็มีสองแปดห้าที่ซับขึ้นนะ สองเก้าเก้าซับบ่ขึ้นหนึ่งห้าก็ซับบ่ขึ้นแต่ว่าเลขในใจก็มีหนึ่งห้าแปดหก สองแปดห้ากับสองเก้าเก้าแค่นี้ลาวพัฒนา ที่มักนะมักที่สุดก็คือสองแปดห้า สองเก้าเก้าก็ลองเอา เอาเด้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งแม่นบ่ไปต้องไปเปลี่ยนใหม่ตัวหนึ่งห้าห้าหนึ่งมันบ่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งใช่ไหมโอ้ยไอ้ตอมเอาอีกแล้วร้านคอยหนึ่งห้าห้าหนึ่งแม่นบ่ เกี่ยวกับตัวฉัน เออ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 หามุมมองใหม่หนึ่งห้าไม่ใช่อีกแล้วสับไปขึ้นมาหนึ่งห้าสับไปขึ้นมาเออเกี่ยวกับตัวฉันก็หนึ่งหกตัวเนาะเออหนึ่งหกบอกเอา หนึ่งหกไหมเอาหนึ่งหกหกหนึ่งไหมเอาเด้อ หนึ่งหกหกหนึ่งไหมคะ ขอลาพัฒนาเยอะหลานกับพ่อหลาน ตายแล้ว หนึ่งหกหกหนึ่งไหม ทำบุคคลอีกแล้ว ว่าไงว่าเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับซื้อรัฐบาลไทยมาเตี๋ย หรือซื้อ เกี่ยวกับลอตเตอรี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวลอตเตอรี่สองอ่าสองห้า สองห้าเก้าไหมดูโทรศัพท์อ้ายหลานกับพ่อหลานบัดนี้ อะไรสองห้าเก้าแม่นบ่ ที่แต่คนมาไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์หน้าไปโรงเรียนเนี่ย้
อู เลขอ่าหนึ่ง
หนึ่งเลขอะไรนะ
อู้หนึ่งนี่อันหนึ่ง
บอกเลขยายถือตลอดสามปีแล้วแต่ยายมันอยู่น้ำนี่ ยายเด็บ่บ่มีเงินค่าเลี้ยงลูกหลานหรอกแต่มีแต่เงินถึกเลข <laughs> ถึกเลขหลานบอก ให้ค่าเลี้ยงดูเหรอตอบให้ค่ายายเลี้ยงเหรอ ฮะ ยายได้เงินย้อนค่าเลี้ยงดู <laughs> นี่จะถึกเลข เคยถูกกำลอตเตอรี่ให้ยายห้าใบออกหมดเลยพี่น้องยายเอาสองใบ เออเบิ้ง ถูกหรือยังยายถูกหรือยังไม่ได้ค่าถูกแล้วยายซื้อไปถูกยัง
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะ ยายยายถูกเลย
ถูกแล้
เออถูกตัวไหนถูกตัวที่ซื้อไปใช่ไหม
ว ที่ชื่อชูรถตู้
เออชื่อชื่อรุ่นโม่ยายซื้อไปตัวเดียวคือสองเก้าเก้า
ฮะ
มันกลับให้ไม่ขึ้นคือสองเก้าเก้าแต่ยายซื้อไปแล้ว
เป็นไม่ขึ้น
แต่มันสับบอกว่าให้ตามสองแปดห้าไปนะเอาเอาสองตัวเลยล่ะผู้ใดมักน้ำก็เอาผู้ใดบ่ต้องมักมักก็บ่ต้องเอาแต่เลขในใจมีอยู่ มีอยู่เลขสามตัวก็สองเก้าเก้ากับสองแปดห้าเลขเลขสองตัวก็มีสองคู่หนึ่งหาก็แปดหก ซ้ำนี่ล่ะลาววัฒนาผู้ใดเป็นแนวทางเบิ่งแนวทางคนอื่นเขาให้ตัวใดมาเลยเบิ่งเด้อ
ฮะ
แนวทางคนอื่นเขาให้ตัวใดมาพี่น้องเบิ่ง
เลขหก
เขาให้เลขหกหกสองเออถามจับหกสองก็ตอมก่อนมาไหม เออเอาจับเราจับจับให้ยายดิ หกสองมาไหมจับมาให้ยายจับให้ไหมยาย
โอเลขสอง
เลขสองอะไรอะไรอีกอะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกอะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกอะหกสองมาไหม จับมาเลย
เลข
โอ้อยู่ในกระเป๋าแล้วเอาเอามาจับมาอีก จับไม่ครบเอาจับไม่ครบแปดใบอะ จับให้ยายเลยหกสองมาไหมนะถ้าหกสองมาจับให้ขึ้นนะ
อุ้ย
เอา จับมาดีๆ จับมาอีกเอามาอีกแปดใบเอามาให้ยายแปดใบจับใบไหนมา
เอ๊ะ
จับมาให้ครบ
เออ
ครบแปดใบ มา เอาเลยเลยจับมาให้ครบอ๋ออย่าทำงั้นจับดีๆคนเขาดูอยู่มา เอาตัวฉันอ่ะตัวฉันเอาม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 า โอ้ยหลานข่อยกับพวกเรามาจะไปครบ ถือไว้แล้ว ตัวฉันถือไว้แล้วเอามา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 จับมา เลขอะไร
นี่
เอาจับไม่ถูกจับไม่ถูกจับไม่ถูก เอา จะมาถ้าถูกอ่ะจะมาถ้าถูก ถ้าถูกเอา อีกสองใบนี่สำคัญมาก อีกสองใบนี่สำคัญมากเอาจะไม่ยายสองใบเอาเอาเลือกให้ถูกเลย เอาใบที่ได้ตังค์นะ โอ้ยบ่คือแล้ว ซ้ำนั่นแหละ จะไปตัวที่บุญเลย พอแล้วไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นพอแล้วอาแค่นี้พี่น้อง ไอ้เลขสองเก้าเก้ากับสองแปดห้าสองชุด <coughs> เลขอีกอีกตัวหนึ่งกันเลขไม่ใจกันหนึ่งห้ากับแปดหกเพราะหนึ่งห้านี่มันฝัน อ่ะ ซ้ำนี่แหละลาวพัฒนาผู้ใดมักกะลองไปพิจารณาเบิ่ง ข่อยเบิ่งหลวดหลานข่อยกวนแล้วข่อยเฮ็ดบ่ได้แล้ว <laughs> ซ้ำนี่ล่ะอ่ะขอให้โชคดีมาหน่อยนะฟังทุกคนพี่น้อง คันไม่ได้ถือจะได้กระถือเนาะตอมเนาะถูกไหม คันได้ถือจะได้กระถือเนาะอย่าคิดมากเนาะ นั่นแหละซื้อหลายตัวแล้วมันมัน เอามาหยิบมาหยิบมายายยายถูกยังมาหยิบมายายหยิบมายายถ้ายายถูกกันมาหยิบมา หยิบมายายถ้ายายถูกหยิบมาไม่ต้องโยนทิ้ง ถ้าถ้ายายถูกหยิบมาให้ยาย เอาใส่มือให้ถูก เอาใส่มือให้ถูก เอาปิวออกอีกแล้วเอาแล้วแล้วแล้วจะได้ไหมเนี่ยมา โอ้แสดงว่ายายได้เอา อ้าวโชคมันมันไปน้องมันมันซ้ำนี่ลำเรียกในใจกับมีสองเก้าเก้ากับสองแปดห้า แล้วก็หนึ่งห้ากับแปดหกซ้ำนี่สองชุดอ่ะเรียกเอาแขนแขนเนาะมันนี่เนาะ เอาแขนแขนเนาะ เอาไว้วันที่โชคดีครับมาดิโชคดีครับก่อนโชคดีครับก่อนบอกก่อนคนดูเยอะๆเลยโชคดีครับ
ดี
โชคดีทุกคนนะครับ
ฉันกดนะคะ
รวยๆนะครับ รวยๆนะครับก่อน
ดูดู
ไอ้รวยๆนะครับโอ้ยรวยๆแล้วพี่น้องรวยแท้ๆแล้วเอาสับนี่ล่ะ ขี้ดื้อแล้ว